โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคปอด โรคไต นี่คือภัยร้ายแรงอันดับต้นๆที่ฆ่าชีวิตคนไทยไปปีละหลายแสนคน โดยเฉพาะโรคมะเร็งกับสถิติที่น่ากลัวและน่าตกใจ ว่าโรคมะเร็งนั้นเป็นโรคที่คนไทยเสียชีวิตมากที่สุด เฉลี่ยถึงชั่วโมงละ 6 คน นับเป็นตัวเลขที่สูงมาก ซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะลดลง แต่กลับจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ ไม่มีหยุด ด้วยพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่สุ่มเสี่ยงของเราๆท่านๆในปัจจุบัน มันคือการส่งเสริมให้โรคมะเร็งเกิดขึ้นได้ง่าย และคุณอาจตกเป็นหนึ่งใน 6 คนที่ต้องเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็ง ถึงหากรักษาได้ทันก็คงต้องทุกข์ทรมานไปอีกนาน ค่าใช้จ่ายเงินแสนที่หมดไป มันไม่คุ้มเลยกับการประมาทในการใช้ชีวิต ยังไม่พอ ทุกวันนี้คุณยังเสี่ยงที่จะเป็นอีกมากมายหลายโรค ภัยเงียบที่พร้อมเอาชีวิตทุกคนรวมถึงคุณ หากคุณยังประมาทกับการใช้ชีวิตเหมือนทุกวันนี้ ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะหันมาดูแลใส่ใจตัวเอง ก่อนที่ความเจ็บป่วยทุกข์ทรมาน และความตายจากโรคภัยไข้เจ็บสารพัดจะเกิดขึ้นกับคุณ ยังไม่สายหากคุณคิดจะแก้ไขณตั้งแต่วินาทีนี้ แอสต้า เอ็กซ์ สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยบำบัดฟื้นฟู ปกป้องคุณจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ด้วยสารสกัดแอสตาแซนทินที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในแอสตาเอ็กซ์ แอสตาแซนทินในแอสตาเอ็กซ์ สุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ หรือสารก่อมะเร็ง ที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น ได้จากการสกัดจากสาหร่ายสีแดงที่พบเฉพาะในโขดหินบริเวณหมู่เกาะสต็อกโฮล์มของประเทศสวีเดนเท่านั้น โดยผลวิจัยพบว่าสารแอสตาแซนทินนั้นมีคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพ เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าสารต้านอนุมูลอิสระทั่วๆไปที่มีอยู่แอสตาแซนทินมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้แรงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า ดีกว่าโคคิวเทน 800 เท่า ดีกว่าวิตามินอี 550 เท่า ดีกว่าชาเขียว 550 เท่า ดีกว่าอัลฟาไลโปอิกแอซิด 75 เท่า ดีกว่าเบต้าแคโรทีน 40 เท่า และดีกว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่น 17 เท่า ดังนั้นจะเห็นได้ว่าแอสตาแซนทินนั้นมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ได้ทั้งภายในและภายนอก ครอบคลุมมากกว่าสารต้านอนุมูลอิสระทุกชนิดในโลกนี้ หากคุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง ห่างไกลโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และอีกมากมายสารพัดโรค วันนี้คุณต้องเลือกแอสตา เอ็กซ์ ที่มีสุดยอดสารสกัดแอสตาแซนทิน ให้เป็นผู้ช่วยปกป้องสุขภาพของคุณ ด้วยสรรพคุณมากมายของแอสตาแซนทิน ที่จะยกระดับสุขภาพของคุณให้ปลอดภัยแข็งแรงถึงขีดสุด สรรพคุณของแอสตาแซนทินมีมากมายหลายประการไม่ว่าจะเป็น ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับหลอดเลือด ลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์รักษาสมดุลคอเลสเตอรอล บำรุงรักษาสุขภาพกระเพาะอาหาร ช่วยลดการติดเชื้อในกระเพาะอาหาร ลดอาการท้องเสีย จุกเสียด แน่นท้อง และอาการแสบร้อนบริเวณทรวงอก อันเกิดจากภาวะกรดไหลย้อน สุขภาพผิวดีขึ้น กระตุ้นการสร้างอีลาสตินและคอลลาเจนในชั้นผิว ช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม ชุ่มชื้น และดูอ่อนเยาว์ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย พร้อมช่วยป้องกันสารเกิดมะเร็งผิวหนังจากรังสี UV สุขภาพสายตาดีขึ้น ชัดเจน แม่นยำ ช่วยบำรุงสายตา ลดอาการเมื่อยล้า และการมองเห็นไม่ชัด อันเนื่องมาจากการใช้สายตามากเกินไป ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้า แอสตาแซนทิน เป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยลดกรดแลคติก สาเหตุสำคัญของอาการปวดเมื่อยและกล้ามเนื้ออักเสบ หลังจากการออกกำลังกาย รวมทั้งการโหมทำงานหนักตลอดวัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวเพื่อโจมตีเชื้อโรคที่บุกรุกเข้ามาในร่างกาย และช่วยเสริมสมรรถภาพและความแข็งแกร่งให้กับเพศชาย ช่วยลดอนุมูลอิสระภายในน้ำเชื้อเพศชาย กระตุ้นการสร้างและเสริมความแข็งแรงให้กับเพศชายทุกช่วงวัย ด้วยสุดยอดสรรพคุณของแอสตาแซนทินนี่เอง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แอสต้า เอ็กซ์ เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะกับทุกคนปลอดภัย 100%ด้วยมาตรฐานระดับโลก ด้วยมาตรฐานรับรองระดับสากล จากองค์กรต่างๆ อาทิเช่น โรงงานผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP รวมถึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยา ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้ว่าจะไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพของคุณ แอสต้า เอ็กซ์ สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมจากสารสกัดแอสตาแซนทิน ที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น บำรุงสุขภาพแบบครบวงจร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยากดูแลสุขภาพตัวเอง รวมถึงบำรุง บำบัดฟื้นฟูสุขภาพ แอสต้า เอ็กซ์ พร้อมพาคุณห่างไกลจากอาการเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ลืมไปได้เลย เฉกเช่นผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แอสต้า เอ็กซ์ ที่ยืนยันแล้วว่าดีจริง